จริงๆเขาก็มีเรียกว่ามีความต้องการจะเพิ่ม ROE แต่ว่าคนก็ไปคิดว่าเพิ่ม
ครับ
ROE เนี่ยก็คือเพิ่ม growth ใช่ไหมแต่หลังๆเนี่ยการเพิ่ม growth มันดูเหมือนกันเหนื่อยเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยโตเศรษฐกิจบ้านเราก็โตเนี่ยกระท่อนกระแท่นเหลือเกินหลายคนก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะว่าเศรษฐกิจไทยหูมันโตต่ำศักยภาพหรือว่าศักยภาพมีเท่านี้แต่ว่าผลมันออกมาก็คือ 1.9% ก็แค่ เรียกว่าผิดหวังปีนี้ก็อาจจะโตสัก 2.5 ถึง 3% ก็แล้วแต่สำนักที่จะมอง SCB เราก็ทำตอนแรกก็คือ payout ratio 60% เราก็คาดการไว้ประมาณสัก8บาทนะทั้งปีคือรวม2.50 บาทนะที่อีกได้พูดตอนครึ่งปีแรกแต่มายังไงอ่ะโอ้โหฟัดมาอีก 7.84 บาทเคาะมา10.34
อืม
บาท นะครับเปิดตลาดมาวันนี้ก็กระโดดเลย10บาท110บาทเลย
อืม
นะครับใครถือเอาไว้ก็ถือว่า happy เลยนะครับแต่ถ้าใครจะมาซื้อเนี่ยก็อาจจะได้ gap ราคาน้อยแล้วเพราะว่ามันเปิด gap ไปเลยอ่ะแต่ว่าถ้ามอง looking forward ไปถ้าเขายอมจ่าย10บาท34ตังค์แล้วไม่ได้เป็น extra dividend ด้วยนะถ้าใครจำได้อ่ะมันจะมีอยู่บางช่วงที่เขาจ่ายปกติแต่เขาจะบอกว่าเป็น extra dividend ครบรอบอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปหรือว่ามีรายการพิเศษก็จ่ายพิเศษแต่รอบนี้ไม่ได้มีพูดคำนั้นเลยก็คือจ่ายออกมาเลยฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็อาจจะคาดหวังได้ว่าโอ้ปีนี้จ่าย10บาท34สตางค์กำไรโต 16% ปีหน้าอ่ะปี24กำไรอาจจะโตไม่เยอะเท่าไหร่โตไม่ถึง 10% แต่ว่าถ้าจ่ายอย่างนี้ก็อาจจะคาดหวังว่า payout ratio สมมุติว่า 80% ปีนี้ก็อาจจะคาดหวังได้ประมาณสัก10บาท50ถึง11บาท มันก็เลยทำให้โหทุกคนก็บอกว่าเอางี้กันก็เอาถอนเงินฝากมาซื้อหุ้นแบงก์ก็ได้นะอาจจะพูดตามตรงเพราะว่าเงินฝาก1ปีมันก็ไม่ dividend yield ไอตัวผลตอบแทนมันก็ไม่ถึง 3% แต่ตัวเนี้ย ให้ 10% แต่ว่ามันมีความเสี่ยงเรื่องของความผันผวนของราคาแต่ว่าอัตราผลตอบแทนเงินปันผลนะผมต้องบอกว่าโดนใจนักลงทุนนะและผมคิดว่าใน portfolio ของ Fund Manager ที่เน้นพอร์ต dividend เนี่ยกลายเป็นว่า SCB อาจจะเป็น top pick ละสิ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยทุกคนจะพูดถึง Tisco Tisco นี่ก็จะเป็นเรียกว่าหันไปทางไหนอ่ะถ้าอยากได้หุ้นปันผลในกลุ่มแบงก์อ่ะก็ Tisco เพราะ Tisco ก็จ่ายปีหนึ่ง7บาท7บาท8บาทใช่ไหมครับ payout ratio 85% แต่วันนี้ ถ้าดูตัวpayout ratio ที่ 80% แต่ราคาหุ้นเนี่ยถ้าดูในเชิงของ valuation เนี่ย SCB ยังเทรดต่ำ book ประมาณสัก 0.7 0.8 เท่า แต่ Tisco เนี่ย1เท่ากว่า ฉะนั้นถ้าเทียบเคียงระหว่าง valuation อัตราการเติบโตของกำไร แล้วก็ dividend yield กลายว่าตอนนี้ถ้าเกิดเล่นธีม dividend yield ใน sector bank หรือว่าในตลาดแล้วเนี่ย SCB กลายเป็นหุ้นเนื้อหอมละ นะครับเพราะว่าให้ yield เนี่ยประมาณ 9-10% สำหรับปี 2024 ถ้าเขายังคงจ่ายที่ payout ratio 80% นะน่าสนใจครับ
อยู่ๆเขามาจ่ายแบบนี้เนี่ยมันสามารถตีความยังไงได้บ้างครับเช่นไอตัวยานแม่อะไรต่างๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ขยายอะไรขนาดนั้นไหมในเมื่อ growth อะไรต่างๆก็ดูจะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นนะครับ
ก็จริงๆจริงๆความตั้งใจของเขาเนี่ยเขาก็ต้องการให้เป็น tech company ใช่ไหมครับผมว่ามันยังไม่จางหายไป แต่ว่า เขาก็อยากจะได้ ROE ที่สูงๆใช้วิธีการมันมี2ส่วนอ่ะถ้าคุณ ไม่ทำให้ earning โตดีๆคุณก็ต้องทำให้ตัว equity เนี่ยโตช้า ซึ่ง equity โตช้าส่วนหนึ่งก็คือจ่ายปันผล นั้นจ่ายปันผล 80% เนี่ยมันคือหนึ่งในสูตรในการที่จะทำให้ ROE เนี่ยเพิ่มขึ้น คราวนี้คำถามที่อีกถามน่าสนใจคือก็เรามีความเชื่อว่า SCB คือ growth stock ไม่ใช่เหรอหรือธรรมชาติถ้าเป็น growth stock เนี่ยก็คงจ่ายปันผลไม่เยอะทำไมจ่ายตั้ง 80% มันอาจจะเป็นคำถามก็ได้ว่า60% น่ะยังเข้าใจได้เพราะว่าเดิมที SCB เนี่ยก่อนโควิดเนี่ยเขาก็จ่ายประมาณ 50-60 นะ ถือว่าเป็นแบงก์ใหญ่ที่จ่ายปัน dividend payout เนี่ยที่สูงที่สุดถ้าเทียบกับตัว BBL KBank ที่จ่ายมาสัก30กรุงไทยประมาณสัก40ของเขานี่จ่ายเกิน50อยู่แล้ว60เนี่ยยังรับได้แต่80เนี่ยมันจะมีคำถามว่าเอ๊ะถ้าคุณจ่าย80แล้วคุณจะเป็น growth stock หรือเปล่ามันดูผิดฝาผิดตัวยังไงไม่ทราบ นะครับเพราะว่าถ้าคุณเป็น growth คุณต้องใช้เงิน เพราะว่าลูกๆของคุณน่ะต่อให้อย่างแบงก์เนี่ยเขาดูแลตัวเองได้ละใช่ไหมครับแต่ลูกๆของคุณที่อยู่ใน gen 2อ่ะและ gen 3ต้องใช้เงินเยอะอ่ะ gen 2เองก็อาจจะออกมาเป็น IPO ได้อีก 2-3 ปีสุดท้ายแล้วต้องเลี้ยงดูตัวเองแม่ก็จะไม่เลี้ยงละตอนนี้แม่ก็จะเลี้ยงลูกอยู่แต่ว่าพอลูกไปเป็น IPO แล้วลูกก็ต้องเติบโตแล้วแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเราไม่ได้มอง optimistic มากๆเนี่ยปีหน้าอาจจะจ่ายไม่ถึงเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรียกว่าเป็นบังคับที่ต้องจ่ายเท่านี้ผมเดานะแต่ผมมองว่าปีนี้เขาอาจจะมองว่าการเติบโตต่างๆมันก็อาจจะไม่ได้เร่งโตมากสินเชื่ออาจจะไม่ได้โตสูงมาก ไปเน้นโตพวกของรายได้ค่าธรรมเนียมไปเน้นโตเรื่องของบริษัทลูกต่างๆที่เกิดขึ้นก็อาจจะมีดูความเป็นไปได้ว่าเอ้ยโอเคในเมื่อโตไม่เยอะแล้วก็จ่ายปันผลออกมาก็ดีก็ได้ประโยชน์จากผู้ถือหุ้นด้วย ROE ก็สูงขึ้นด้วยที่เกิดขึ้นแล้วรอดูอนาคตถ้าอนาคตเศรษฐกิจมันเปิดกว้างให้เติบโตมากขึ้นก็อาจจะจ่ายปันผลลดลงมาก็ได้อาจจะเหลือ 60-70 ก็ได้แล้วก็ไป offset กับ growth แต่เมื่อ growth เนี่ยเราทำ growth กำไรปีนี้โตแค่ ประมาณสัก 4-5% สินเชื่อก็โต 3-4% ไม่โตเยอะก็เป็นไปได้ว่าเงินกองทุนต่างๆก็มีพอแล้วสภาพคล่องก็มีก็เลยอาจจะจ่ายปันผลเพื่อเรียกว่าดัน ROE ให้สูงขึ้นเร็วๆก็ได้เพราะว่าปีที่แล้ว ROE อยู่ที่ 9.3% ปีนี้บน assumption โตที่ 4% กำไรนะครับแล้วก็ payout ratio อยู่ที่ประมาณสัก 80% ROE จะอยู่ประมาณสัก 9.3 ถึง 9.4% เพิ่มขึ้นมานิดนึงเพราะว่า growth ไม่ค่อยโตเท่าไหร่
แต่ถ้าสมมติว่า อย่างวันนี้เราจะเห็นนะครับว่าจำนวนมูลค่าที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาซื้อเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็คุยกับพี่เอนอกรอบก็มีการพูดถึงว่าส่วนหนึ่งเขาอาจจะมาซื้อตัวนี้แหละนะครับ
ครับ
narrative ของหุ้นตัวนี้ในมุมสมมุติว่าพี่เอสวมหมวกเป็นทั้งสถาบัน นะครับแล้วก็เป็นต่างชาติเรากำลังจะมองหุ้นตัวนี้เปลี่ยนไปในมิติไหน
ครับ ถ้ามองจาก payout ratio เนี่ยผมก็มองว่าปีนี้ไม่ได้คาดการณ์จะมีความหวือหวาของการเติบโต เพราะว่าถ้าเกิดเติบโตเยอะมันไม่เหตุจำเป็นที่จะต้องเอามาจ่ายปันผลจ่ายปันผลเนี่ยเยอะๆก็คือมัน maturity ใช่ไหมฮะมัน cash cow อ่ะอารมณ์ประเภทแบบแม่วัวรีดนมอ่ะถูกไหมครับ80% ก็ถ้ามองแบบกลางๆก็คืออย่าไปคาดหวังว่าปี24หรือ25จะจ่าย 80% เพราะว่า เขาอาจจะมีแผนแต่ถ้าเขาไม่มีแผนการเติบโตที่สูงเนี่ยเราก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะจ่ายประมาณขนาดนี้อย่างน้อยเนี่ยตัว dividend per share เนี่ยส่วนใหญ่นักลงทุนพอได้แล้วเนี่ยก็อาจจะไม่อยากที่จะได้ลดลงเพราะถ้าเรา assume ว่าตัวกำไรคุณยังเติบโตได้บ้างแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้โตดีเท่าปีที่ผ่านมางั้นแต่ถ้าเกิดผมมองในแง่ของ กองที่เป็นกอง dividend เนี่ย ผมสนใจเลยนะเพราะว่าวันนี้ก็มีลูกค้าถามว่า Advance กับ InTouch เนี่ยทำไมราคาลง คุณดูนะถ้าเราไม่ได้แยกประเภทอุตสาหกรรมหรือหุ้นเนี่ย เราก็เลือกที่ธุรกิจที่เติบโตดีมีความมั่นคงใช่ไหมครับและปันผลสูงฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่ให้ปันผลสูงเนี่ยผมว่ามันทำให้กองอ่ะต้องปันใจนะเพราะให้ dividend yield ประมาณ 8-90% อย่างเงี้ยโอ้โหมันน่าสนใจมาก ด้วยพื้นฐานที่โอเคนะครับแม้ว่ามันจะมีเรื่องเศรษฐกิจแม้ว่ามันจะมี NPL อ่ะแต่ที่ผ่านมาผมว่าเขาพิสูจน์ได้ว่าเขาก็โตมากโตน้อยฉะนั้นเองเนี่ยผมว่ากองที่จะเข้ามาซื้อเนี่ยกอง dividend เนี่ยซื้อแน่2คือ wealth ต่างๆที่เน้นหุ้นปันผลพื้นฐานดีเนี่ยผมว่า SCB จะต้องเข้ามาอยู่ในพอร์ตละ แต่ว่าวันนี้เปิดกระโดดบางคนเล่นสั้นก็อาจจะขายอะไรก็แล้วแต่แต่ผมคิดว่าถ้าย่อเนี่ยผมเชื่อว่ามีคนน่าจะรับแล้วเพราะว่า10บาท34เนี่ยปีนี้ก็น่าจะได้อีกผมว่าไปอีก9-10 บาทก็ยิวประมาณสัก 8-90% ผมเชื่อว่าจะไปอยู่ในกลุ่มพอร์ตลงทุนที่เน้นหุ้น dividend ในต่างประเทศเนี่ยผมไม่แน่ใจเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเอาจริงผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นหุ้นไทยด้วยเน้น dividend นะผมมีความรู้สึกว่าเขาเน้นหุ้นที่มี growth ที่ดีแต่ถ้าเกิดกองไทยเนี่ยผมว่าจะทำให้กองไทยเนี่ยสนใจซื้อหุ้นตัวนี้มาก
ครับแล้วยิ่งมันอยู่ในโซนล่างๆมานานละนะครับอย่างที่พี่เอ๋บอกก็คือมันเทรดอยู่ต่ำ
ใช่
book นะครับด้วยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยฮะคุณชายบอกว่าเป็นเพราะว่าแบงก์ตั้งสำรองไว้เยอะจนเหลือเฟือแล้วเขาเลยถึงกล้าจ่ายเงินปันผลเยอะหรือเปล่าเป็นประเด็นนี้ด้วยไหมครับ
ใช่ครับ จริงๆแล้วบังเอิญวันนี้เราจะคุยกันในอีกแบงก์หนึ่งผมก็เลยเตรียมโมเดลในการวิเคราะห์ เรียกว่าดีว่า นะดีว่า
อ่า
ฟัง
ยังไงฮะดีว่า
ดีว่าเนี่ย ดีว่าเนี่ยฟังเหมือนกับนักร้องผู้หญิงที่เสียงทรงพลังใช่ไหม
<laughs>
เราพูดถึงอเดลเนี่ยอเดลหรือเราพูดถึงอย่างเจนนิเฟอร์คิมดีว่าใช่ไหมสะกดว่า
เออ
DIVA แต่ว่าดีว่าของผมเนี่ยสะกดว่า DEEVA อ่านว่าดีว่าเหมือนกันแล้วมันบังเอิญเตรียมข้อมูลก่อนที่
อืม
SCB ประกาศด้วยนะ บังเอิญ SCB ประกาศโป้งขึ้นมามันก็เลยเข้าจังหวะเรียกว่าเข้าเท้าพอดีเลยบอลเข้าเท้านะครับพอดีตอนนั้นว่าเราคุยกันเรื่อง
อืม
TTB ก็เป็นไปได้ครับคือผมคิดว่าแบงก์ไทยจ่ายปันผลน้อยไป โอเคทิสโก้เนี่ยผมว่าเขาแฟร์นะผมว่าเขาไม่ได้โตเยอะแล้วเงินกองทุนเขาสูงสำรองหนี้เขาดีเนี่ยเขายอมที่จะเฉือนออกมาจ่ายปันผลผมว่าแฟร์เลยทำให้ทิสโก้เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยราคาหุ้นเขาส่ง
อืม
ปีนี้ year to date ราคาหุ้นทิสโก้เขาส่งประมาณเกือบ100 บาท แต่ว่า คนอื่นเนี่ย ผมคิดว่าจ่ายปันผลน้อย นะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อเสนอแนะนะแต่ผมว่า SCB เนี่ยกล้าฉีกตำราว่าเอ๊ะทำไมจะต้องจ่ายเท่าเดิมในเมื่อเราอาจจะมองว่าเรามีเงินกองทุนที่ดีแล้วมีสำรองหนี้ที่เพียงพออย่างของ SCB เนี่ยถามว่าเงินกองทุนเพียงพอไหมโอเคผ่านเกณฑ์สบายๆเพราะอะไรเพราะว่าเราผ่านวิกฤตมาแล้วฉะนั้นเนี่ยตัวเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงของเขาเนี่ยมันก็มีอยู่มาสักเกือบ 19% สูงมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Tier 1เกือบ18ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์เนี่ยเกือบ 100% เงินแล้วก็สำรองต่อหนี้เสียเนี่ยตัวเข้า ratio เขาอยู่160ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคฉะนั้นเนี่ยถ้าตอบอย่างผู้ที่ถามเมื่อกี้ก็เห็นด้วยนะว่าเงินกองทุนก็สูงตัวสำรองก็ดีเขาก็จะจ่ายมากขึ้นเพราะเขาจะมองว่าเขาไม่เน้นโตเยอะเขาไม่เน้นโต balance sheet เขาอาจจะโตในส่วนของตัวรายได้ค่าธรรมเนียมที่เกิดขึ้นในเมื่อมีสภาพคล่องเข้ามาทำไมไม่จ่ายคืนให้นักลงทุนซึ่งผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ไปกดดันเพื่อนว่าเพื่อนที่จ่ายปันผลไม่สูงอ่ะน่าจะจ่ายมากขึ้นที่ผมพูดถึงคือผมพูดถึงฝากไปในส่วนของตัว BBL นะ BBL จ่าย payout ratio แค่ 30% เอง ทั้งที่มี coverage ratio ตั้ง 300% มันสูงมากนะครับK-Bank เนี่ยจ่ายตัว payout ratio 30% KTB เนี่ยจ่ายประมาณสัก 30-40 งั้นในภาวะที่ผมคิดว่าโอเคละมันมีความเสี่ยงเศรษฐกิจอยู่มันมี NPL ที่ต้องดูแลกันอยู่แต่ว่าสำรองที่คุณมีอยู่และเงินกองทุนที่เยอะเนี่ยถ้าคุณไม่เอาไปเติบโตสินเชื่อมากๆอ่ะ ทำไมไม่จ่ายคืนให้นักลงทุนเพราะว่าแบงก์ไทยเนี่ยไม่ค่อยซื้อหุ้นคืน ถูกไหมครับซื้อหุ้นคืนเนี่ยในกลุ่มนี้ก็มี TCAP ซื้อจนเต็มไปหมดละซื้อจนแบบแทบจะซื้อต่อไม่ได้ละ SCB ก็เหมือนจะซื้อแต่ว่าเจอโควิดเขาเลยห้ามไป KBank เคยซื้อแต่ว่าจังหวะผิดแต่ว่า ซื้อหุ้นคืนถ้าเราบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากทำการ Treasury Stock การจ่ายเงินปันผลในระดับที่สูงขึ้นล้อกับกำไรล้อกับเติมเงินงบดุลที่ดีเนี่ยผมเห็นด้วยน่าจะทำเพราะว่ามันทำให้1ผู้ถือหุ้นได้ประโยชน์2 ROE ก็สูงขึ้นแล้วมันก็มีผลต่อ multiplier ของการที่จะคำนวณเข้าไปในตัวในราคาหุ้นก็ดูได้ชัดเจนจาก SCB ประกาศจ่ายปันผลโป้งราคาหุ้นขึ้น 7% เลยทั้งที่เราเชียร์ต้องนานนะหุ้นไม่ขึ้นเลย แต่พอตัดสินใจเพิ่ม payout ปุ๊บหุ้นขึ้นเลย 7% ก็หักปากกาเซียนไปเลยงั้นผมคิดว่าอันเนี้ยสิ่งที่ SCB ทำเนี่ยต้องชื่นชมนะฮะเพราะว่าถือว่าแบ่งปันเงินที่ได้มาให้กับผู้ถือหุ้นแล้วดีกับเขาด้วยอยากจะให้แบงก์อื่นๆเนี่ยเพิ่ม payout ratio ให้สูงขึ้นโอเคไม่ต้องถึง 80% น่ะแต่ว่าเพิ่มขึ้นสัก 50% ได้ไหม นักลงทุนจะได้เงินปันผลสูงขึ้นในภาวะปัจจุบันนะครับ
แต่มันกลายเป็นความคาดหวังด้วยไหมครับ ในอีกนัยยะหนึ่งนะว่าพอ SCB เปิดเกมแบบนี้ <laughs> ตัวถัดไปเนี่ยเขาก็อาจจะต้องเตรียม story เหมือนกันหรือเปล่ามันกลายเป็นมันเซตบรรทัดฐานใหม่ไหมครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าก่อนที่จะมี SCB จ่ายปันผลสูงขนาดนี้เราคาดว่า dividend payout ratio เนี่ยของกลุ่มแบงก์อ่ะอยู่ประมาณสัก40 กว่า 40 กว่าโอเค Tisco เนี่ยเขาฉีกไปเลย 85% SCB 60 ต่อ SCB ยกขึ้นมาเป็น 80% เนี่ยทำให้ปีที่ผ่านมาเนี่ย payout ratio เฉลี่ยของกลุ่มแบงก์อยู่ที่ 50% แต่บางแบงก์อ่ะที่ผมได้เอ่ยนามอ่ะไม่ใช่ว่า ผลงานไม่ดีนะผลงานดีแต่ก็อาจจะบอกว่า น่าจะจ่ายปันผลสูงขึ้นนะ ก็เป็นอย่างที่อีกพูดก็คือว่าโอเคล่ะถ้าเราทำ projection ว่ากำไรคุณจะเติบโตได้ประมาณสัก 5-10% นะถึง 20% นะสมมุติที่เกิดขึ้นแล้วก็เงินกองทุนคุณมากพอนะครับสำรองคุณมีพอผมแนะนำนะ ผมเชื่อว่าต่อให้ผมมองว่าต่างชาติเขาอาจจะไม่ได้มองเรื่องปันผลเป็นเรื่องหลักแต่ผมเชื่อว่ากองในประเทศชอบ และลงทุนในประเทศชอบแล้วผมก็คิดว่าคนที่ลงทุนระยะยาวแล้วหวังผลเป็นหุ้น resilient หรือปันผลนะผมว่าเขาชอบดูได้จากการตอบรับกับราคาหุ้น SCB ชัดเจนมันจะกดดันเพื่อนแน่นอนว่าเพื่อนจ่ายเท่านี้เท่ากับ ช่วงโควิดเนี่ยโควิดมันก็ไม่มีแล้วอ่ะเพื่อนน่าจะจ่ายให้สูงขึ้นอาจจะ30เป็น35แล้วก็พยายามทำให้ dividend per share เนี่ย มันสูงขึ้นเรื่อยๆไม่ต้องกระโดดเป็น SCB ก็ได้แต่ผมคิดว่า มันจะกดดันให้แบงก์อื่นๆอาจจะต้องพิจารณาเพิ่ม payout ratio ภายใต้สถานการณ์ที่โตก็โตไม่เยอะในแง่ของสินเชื่อเงินกองทุนก็ดูสูงสำรองก็เพียงพอผมว่าน่าจะคืนกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรแล้วก็ทุกคนก็น่าจะโอเคกับปันผล เรื่องของ ROE แล้วก็เรื่องของ valuation ที่ดีขึ้นนะครับ